ไม่ได้เล่นเกมแบบความรู้สึกแบบนี้มานานมากๆแล้ว
ไงวะ
ความรู้สึกที่แบบว่าต้องคุยในเกม
อ๋อ
ข้อเสนอถึงวันที่สิบเอ็ด
roleplay
พวกไร้สาระนะพวกเหี้ยพวกจังไรพวกตีน
เฮ้ยเรากดเลยไหมไอ้เฮียมันด่าเราขนาดนี้แล้วไม่ต้องให้แม่งเล่นไอ้สัตว์
เออ ไอ้เฮียนี่
มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราคุยอะไรกันในนี้เนี่ย
Password ล่ะ password
<laughs>
โอ้ยเหี้ยแม่งไม่รู้จักกันจริงเลย
นี่ไอ้ห้าศูนย์สามสาม
แหกตาดูดิเฮียบอกดิ
ไอ้กูเข้ามาโดยที่กูไม่ต้องดู password อะไอ้กูเพื่อนซีจัดอะลดไมค์เฮียนี่ก่อนเลยสัตว์พูดมากแน่นอนไอ้เหี้ยไปเล่นเป็นแล้วใช่ไหมเนี่ยมึงอะ
ปรึกษาหน้างานเนาะ
เบาอีกเบาอีก
อ๋อได้ เดี๋ยวล่วงไอ้จริงอะต้องบอกว่าโชคดีนะเว้ยเพราะว่ามันปรับใหม่ให้คนตายอะพูดได้คุยกันได้
เออจริงเหรอพี่ไหนวะพี่ว่านอยู่ไหนวะ
เพราะตอนแรกอะไอ้คนตายพูดไม่ได้โคตรเฮี้ยเลยตัดคุยกับใครไม่ได้อย่างเหงาอ่านะครับอ่ะ brief นะ brief นะขออนุญาต brief นะ
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
อันนี้ภารกิจของเราคือการเอารถเข็นไอ้เฮี้ยใครมัน
ไอโอไม่โอ
เฮ้ย ไอ้หนูฟังก่อนสิวะพวกมือใหม่เอ้ยเราต้องเอาไอ้รถเข็นปัญญาอ่อนนี่ไปเอาสัมภาระที่มีค่า
ปุบปากไอ้เหี้ย
เออ
มาเก็บในนี้
เราต้องแบ่งหน้าที่กันไหมต้องแบ่งหน้าที่กันป่ะไอ้ที่นี่ก็แดกอย่างเดียว
เป็นความคิดที่ดีแต่อย่าทำแตกนะครับของทุกชิ้นแตกได้ถ้าเราถือไม่ระวัง
อ๋อแล้วมันถือ แล้วมันถืออะไรมา
แต่จะฮะ
อ๋อเอามาวางอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เออขอแค่ขอแค่ราคาอย่าเพิ่งถึงอ่ะพอแล้ว
ใช่ อันเนี้ย อันนี้คือ safe zone ครับ คือถ้าเกิดว่าเอาของมาวางแรงๆในเนี้ยไม่เป็นไรแต่ข้างนอกเนี่ย ของจะแตกได้
อ๋อ
ไปไปบอกไอ้ผู้มือใหม่ไหม
อ๋อ
เชี่ย มือใหม่มือใหม่
ไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์ส
อืมเออ มือเก่าทำแตกแล้วนั่นนี่ควายเหี้ย
ไหนไหนใช่เหรอใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันชนไอ้เหี้ยพี่ว่านไอ้เหี้ยพี่ว่าน
ไอเด็กเหี้ยนี่
นี่เลย อ่าเปิดมันนั่งอุ้ย
เฮ้ย
อ๋อมาวางเนี่ยอันนั้นเป็นของดีมีมูลค่าอุ้ยอุ้ยกูได้ยินเสียง
ประตูพัง เสียงอะไร
อ่ะ
เหี้ยใคร
เฮ้ยเสียงอะไรไอ้โอมเป็นอะไรอะทำไมมัน
อ่ะ
<laughs> ช้าจัด
ไอโอมเป็นไรวะไอโอมเป็นไรอ่ะฮะไอโอมเป็นไรวะ
อ๋อ
อุ้ยอันนี้ของใหม่ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอุ้ย
อะไร
ลูกตาลูกตาอากอน เฮ้ยเกมนี้ไม่น่ากลัวไม่มีอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคาถาต่อต้านศาสตร์มืดกันนะครับอุ้ย
เย้
อ้าวไม่เจ็บเฮ้ยเฟิร์สนี่มึงลองมึงลองมานี่มึงลอง เฟิร์สกดนั่งกดนั่งนั่งนั่ง
อะไร อืม
อ่ะกดกดเอ้ยมันกดอะไรวะโอเคกด Q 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 กดยัง
มึงยกกูไปไหนปรุงยาหยิบแค่
นี่กูจะปรุงนี่กูจะปรุงมึงให้มึงเป็นยอดมนุษย์
เฮ้ยได้เหรอ
ไอ้เหี้ยเขียวไอ้ใหม่
ได้นี่นี่ดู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 ปุ้ง เจ็บไหมเจ็บไหม
<laughs> เลื่อนรถวะอ๋อมัน
ไม่
ไม่เจ็บไหมโอเค
ดูหลังดูหลังคอได้เลื่อนดูหลังคอ
เออ
กดแท็บดูแมปอะ
เออปกติมัน
มันเออแถบดูแมปได้อย่างเดียวไม่ใช่เหรออืม
มันได้แค่นี้ใช่ไหม โอ้โหพี่จอก
โอ้
โอ้โห
สัตว์
ใจเย็นดิโว้ยน้องชายเฮ้ยนี่หนังสือเชียร์หนังสือสัตว์มืดเจ้าชายเรือผสมหนึ่งพันบาทเฮ้ย
ไอไอ
ไม่กินได้เสียงปะ
เออในห้องนั้นมันมีเหี้ยอะไรปะ
โอ้ my god โอ้
ตัวอะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ยเด็ก พี่เด็ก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 อย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามันเย็นไว้เย็นไว้
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เย็นไว้เย็นไว้
กูไม่รู้กูไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
อย่าไปกลัวมันมันทำอะไรเราไม่ได้มันทำอะไรเราไม่ได้อย่ากลัวอย่ากลัว
เฮ้ยอยู่ไหนกันนะพวกมึงอยู่ไหนกันวะ อ๋อพี่วันอยู่ข้างหลังกูเฮ้ย
กูอยู่นี่ไง
ไม่พี่ผมไม่ได้เจอผีเด็กอะไรอะไรอะไร
สเลนเดอร์แมนไอ้มัน
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้คือผีเด็ก
เป็นควยอะไรกับกูเนี่ยไอ้สัตว์
ไอตัวสูงนี่คือผีเด็ก
อ๋อนี่คือผีเด็กเหรอ อ๋อ
อ่ามันไดีเสียงมันหัวเราะป่ะ
ลบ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 
เออแล้วมันเป็นควยอะไรกับกู
ลบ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 
อ่า
เออลงอยู่
เฮีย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 
เฮ้ย ปรับเสียงพวกมึงอะไม่ได้เยอะไป
มันมีเสียงเด็กด้วยอ่ะ
ใช่อ่า
ขับควรเอาไว้เด็กเป็ด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออแต่มันไม่ได้มีผีตัวเดียวนะบอกกัน
อ๋อไม่ได้มีผีตัวเดียว
โอเค
ใช่ใช่
ไอเฟิร์สมาดูนี่ไอเฟิร์สมาดูนี่เฟิร์สมา
โอ้ยไอ้เหี้ยใครใครทำประตู
นี่เข้าไป
อุ้ย
อู้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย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 
เหี้ยวะ
ปิดประตูปิดประตูพวกมึงไปไหนกันวะเอ้ยพวกมึงไปไหนกันวะ อยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ยไอโอม
กูไปแล้วเหี้ยกูพร้อมไป
เอาอะไรอีก เอาอะไรอีกสองคนนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยโอมแล้วคนอื่นแล้ว
ไม่รู้ไอ้เหี้ยมันต้องมันต้องมีเซนส์ดิ
มันตายแล้ว มันปลาอะไรไม่รู้เมื่อกี้ไอ้เฟิร์ส
กูออกไปเรียกเลยออกไปเรียกกูพร้อมกูพร้อมที่จะกดออกมึงออกไปเรียกก่อน
ไอ้เฟิร์สพี่ว่านไอ้เฟิร์สอยู่ไหนกันวะ ไอ้เหี้ย กลัวมันไปกันแล้วแหละไปเถอะ
กูว่าเราก็ต้องไปแล้วล่ะเราก็ต้องไปแล้ว
เฮ้ย
อ๋อแปลว่าแปลว่าเหมือนเดิมนี่หว่าอันนี้ได้ยินยัง
ได้ยินแล้ว
อ๋อตายโหงกันไปแล้วเหรอไอ้สัส
โอเค ลอยเฟิร์สไอ้ยังกูโดนด้วยฉัน
ไอ้เหี้ยวานันหลอกไปดูเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูตายเลย
เฮ้ย
ไม่กูลืมไปว่ายักษ์เฮียนี่มันดูดมันมี anti-gravity อ่ะ
อ๋อ ดูดดูดแล้วก็ไปทุบเหรอ
เออแล้วมันดูดอย่างไกลเลยกูกูนึกว่ากูจำได้ว่ามันดูดแป๊บเดียวนะเมื่อก่อน
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ช้อปปิ้งอ่ะช้อปปิ้ง
อ๋อช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ปิ้ง
อันเนี้ยอันเนี้ย
เฮ้ยของใหม่นี่ว่า
เดี๋ยวใครเลือดไม่เต็มอ่ะหยิบไปด้วยแต่ไม่ต้องซื้อแค่หยิบมานี่แล้วเดี๋ยวเราจะใช้
เฮ้ยมัน
bug
ไม่ใช่ว่ามันแก้แล้วเหรอพี่
กูเลือดกู
ไอ้เหี้ย
กูกูเลือดเลือดหนึ่งอ่ะกูทำไงกูทำไงกูไม่มีตังค์เลย
อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่คือ
ไม่ใช่ว่ามันแก้แล้วเหรอ
ไม่เนี่ยไม่ไม่ต้องไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
มึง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 ให้พี่ว่านเขาจัดการ
โอเค ปรับเสียงไอโอมกันเอาละครับอ่ะอันนี้จะบอกก่อนว่าสิ่งที่เราจะไปต้องซื้อส่วนมากจะเป็นมามาฟังนี่มาฟัง
ไหนวะพี่
เราจะชอบ
อ่าอ่าฟังฟังฟัง
แม่งขี้โม
อันนี้นะฮะอันนี้เป็นการอัปเกรดศักยภาพของเราพนักงานของเรานะครับนะอันนี้นะ
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นเพิ่มเลือดอันนี้ฮะ health upgrade นะอันนี้ sprint speed ทำให้วิ่งเร็วขึ้น
มีวิ่งนานขึ้นไหม
อันนี้ stamina upgrade ทำให้วิ่งได้นานขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่น่าต้องใช้มันเหมือนเอาไว้นับคนว่าแบบใครยังอยู่
คืออะไรพี่ เฮ้ยมันก็ดีนะ
อ่า
แล้วก็ไอ้เฮียนี่ก็ไม่ต้องใช้
เฮ้ย เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่รู้เลยว่าแม่งใครตายโหงบ้างอะ
อันนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่าเรียกว่าถ้าเรียกใครไม่ตอบสักพักหนึ่งก็กลับบ้านเถอะ
โอเค
มึงต้องมี sense ไอ้สัตว์มึงต้องมี sense เว้ย
ถ้าเรียกใครแล้วมันเงียบๆแบบเมื่อกี้ก็เอ้ยแล้วใครเอาไอ้เหี้ยระเบิดไอ้นี่มันด้วยเนี่ย
โธ่พี่
เอ้ยแล้วใครเอานี่มาไม่ไม่ซื้อไม่ซื้ออ๋อเราจะใช้บั๊กให้เป็นประโยชน์
ผม เน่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 เดี๋ยวเอามาวางไว้อะแต่ไม่ใช่ว่าบั๊กมันแก้แล้วเหรอพี่
ไป อ่ะ ไม่รู้เดี๋ยวก็ต้องลองดู
เป็นตาใช่ไหมครับ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเอาเอาซื้อเราใช่ไหมอ่าเราไม่ได้เอาตังค์มาซื้ออัปเกรดใช่ไหม
เออซื้ออัปเกรดไปอันหนึ่งครับสเต็ง
อ๋อ
ยกหนักขึ้นใครจะถืออ่ะใครจะถือแค่นั้นเอง
อ่าดี แล้วก็เดี๋ยวเอา เอา stamina ไปอันนึงนะ
แต่ตังเหลือสี่พันแล้วได้ได้อีกรอบหนึ่งมั้ย
เอาเอาอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวพิมพ์
เราเอา stamina มาแล้วสองบาท
หน้าปกให้
สองบาทเลยสองพันพี่อย่าเรียกแบบลุงไนท์ดิเฮียกูเห็นลุงไนท์เรียกอย่างนั้นแล้วกูหงุดหงิดสัตว์เลยบาทคุยอะไรตรงเคอยู่ตามหลังไอ้ชิบหาย
อ่าเอาแค่นี้แล้วกันนะ
หลอนไอ้เฮีย
ไม่แต่ตอนตอนกูเล่นตอนกูเล่นกูก็เรียกกูเรียกเป็นพันนะแต่แบบเฮ้ยเรียกสองบาทง่ายดิ
ใครใครอยากจะใช้บัตรก็เอา
อ่ะตอนนี้กูกับไอ้กูกับไอ้เฟิร์สใช่ไหมที่เลือดไม่มี
ครับ ไอ้เหี้ย
อ่ะดูนะหยิบหยิบอันนี้
นี่นะ
เห็นไหม
แล้วกด E รัวๆตอนตอนหน้า
อันนี้นะมุก
อ่ะหยิบมาอันนึงหยิบมาอันนึงอ่ะเดี๋ยวให้ใครสักคนนึงกดกดเริ่ม map แล้วเราก็แล้วกูกับมึงก็กด
จอกำลังหน้าจอกำลัง เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอง
E รัวๆอ่ะพร้อมแล้วกดเลยกด E รัวๆ
อ่ะ
เออจะแตกเลยเออ
เมื่อกี้ผมเหมือนขึ้นว่าลบ
ได้เหรอวะ
แปดเค อะ
โอเคบักโอเคบักมัน
ไม่ได้
บั๊ก
แก้แล้ว
บั๊กมันแก้แล้วบอกแล้วว่าบั๊กมันแก้แล้วอ่ะพี่พี่จะพี่จะถืออะไร
ไม่ไม่ใช่อย่างนี้มึงกินกันไปเลยกูกูกับไอ้เฟิร์สอาจจะไม่รอด
เลือกกูแค่หนึ่งนะเห็นไหม
กู
ไอ้มันแก้แล้ว
กูผู้มีเอ่อเซนส์ในการเอาตัวรอดสูง
แป๊บหนึ่ง
จะตายได้ยังไง
ว่าตอนนี้โอไม่รอด
มันเริ่มโมให้เรามาตายปีอะเขาดูเถอะ
กุ้งแป๊บหนึ่งกุ้งแป๊บหนึ่ง อันนี้เราเดินทางอยู่เหรอ
ไม่นี่ถึงแล้วแค่รอเปิดเนี่ย
ไอ้มันกงเคงกงเคงเลย
เฮ้ย Museum of Human Art
มิว
เอาละครับดูนี่นะฮะมุมขวาบนนะครับมีศูนย์ทับสองเห็นใช่ไหมฮะเห็นใช่
แตกหมด
อ่าครับผม
ไหม อันนี้เราต้องขายรอบแรกหมื่นหนึ่งแล้วรอบต่อไปถึงจะเปิดเราต้องขายสองรอบนะครับแมปนี้
อ๋อ
อ่าไปอ่ากดแท็บดูนะฮะดูแมปนะครับห้องไหนไม่ได้เปิดไปสำรวจทุกที่เฮ้ยโอ้โหยกหัวด้วยยกหัวนะ
เฮ้ยมันมีเพลงด้วย
โอ้ยเหี้ยโอ้บังคับบังคับบังคับยากมากบังคับ
ยอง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 
บ้าบ้าเยอะ
ยากมาก
ยองอุ้ยอุ้ยนมครับ
บ้าเยอะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยนมทำไงนมทำไง
จับจับมันทุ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 บพื้นจับมันทุบพื้นจับมันทุบพื้น
โอเค
เฮ้ยมันทุบมันทุบของกู
ทุบมันทุบมันจับมันจับมันทุบพื้น
จับมันโยนจับมันโยน
อย่ามาอย่ามาอย่ามาทะลึ่งกับกูเด้ออ้าว
มู มูลค่าหายไปจากร้อยกว่าบาทเลยที่มันทุบไปทีนึงจากเจ็ดพัน
อืมเจ็ดบาทนะนะ
เจ็ดบาทได้โอมอ่ะ
ไอไอโอมันบินเดี่ยวอะไอโอมันบินเดี่ยวอะเอาอะ
เฮ้ยมันเซียนมันเก่ง
วินี้อะไรอะเฮ้ยใครก็ได้มาหยิบดิ
กูไอ้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยกูหยิบเองก็ได้
โอมตาย กูไอ้โอมตายไปเชื่อปะ
กล้วยอมยังอ่ะมันฉีกไปทางทางซ้ายเมื่อกี้
ไม่แน่ อ่ะตอนนี้ห้าพัน
ฮับเผา
นี่มัน นี่มันหมื่นสี่แล้ว
แมนยู แมนแมนแมนยูฮับเผา
ฮะ อ๋อ
อันนั้นไอโอมมันเอามาใส่
อ๋อมีคนเอาไปขายมารอบนึงแล้วเหรอ
ไอโอมมันเอาไปใส่เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไร
เฮ้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยมา
หุ้ย
อุ้ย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 
มันอยู่ฮับเผา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่แล้วมึงวิ่งไปไหนอะไอ้เฟิร์ส
เฮ้ยไอสัตว์มันนี่
มันอยู่นี่
เก่งมากไอ้เปรตอะเก่งเหรอ หาละมันหยิบเองไม่ได้ด้วยใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว วิ่งโดดโดดโดด
เก่งมากเลยไอ้เฮียวิ่งมานี่ไอ้หุ่นไล่กากระโปงเด็ก
เฮ้ย อยู่ไหนวะเฮ้ยทำไมเฟิร์นเงียบวะ
เฟิร์สอะ
ไม่น่ารอดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เฟิร์ส
ไอ้มันก็วิ่งไปกับไอ้วิ่งไปกับไอ้กิจอ่ะ
ไอ้เฟิร์ส ไม่ใช่พี่
เออวิ่งไปกับมึงไม่เหรอ
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่วิ่งไปกับพวกมึงเหรอ
ไม่มันวิ่งมากับผมมันก็หายไป
ไม่กูวิ่งวิ่งวิ่งไปกับมึง
ไม่วิ่งมากับกูแล้วมันก็หายไป
ว่าเหลือแต่หัวแล้ว
มันหายไป
อ๋อโอเคมันมันเหลือแต่หัวแล้วมันเหลือแต่หัวแล้ว
มึงรู้ได้ไง
โอเคอ่ะเก็บมันกลับบ้านด้วย
ก็กดแท็บอะมึงกดแท็บมันขึ้นไปหัวแดงแล้ว
อ๋อโอเคไปเก็บ
เย้ย วิ่งหนีแล้วก็ทิ้งแม่งไว้
ไม่ก็ไอ้เหี้ย
อ่ะไปเก็บเก็บเก็บมาชุบมาเก็บมาชุบ
อ่าเก็บไปยังอ่ะแต่มันอยู่แถวเนี้ย
ยังอ่ะ
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างนี้ปะ
มันอยู่แถวเนี้ย
เอ้าอยู่ไหนวะอ๋อ
นี่ไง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 
เออแล้วตัวไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหน
เอามาเดี๋ยวกูไปเอารถเข็นมาขายขายล็อตแรกก่อน
กูต้องเอาเอาไอ้เฟิร์สไปไหนเนี่ยเอากลับบ้าน
เอาเอาไปไว้ในในห้องขาย
เออเออเออวางวางวางไว้ในวางห้องขายห้องขายไอ้เก็บซ้ายซ้ายซ้ายเออวางไว้นั่นแหละ
ได้เวลาฟื้นขึ้นมาไอ้ตัวเหี้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวยัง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอารถมาขายของกัน
โอเคโอเคชี
ระวังระเบิดนะโอ้ย
เอ้ยอะไร เอ้ยอะไรเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยกูวิ่งไม่ออก
เหยียบไอ้น้อง
เฮ้ยทุบทุบทุบ
เฮ้ยช่วยดิ
ช่วยมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วไอ้เหี้ย
ชิต
เอาเหี้ยเอา ไม่นะไม่นะไม่นะ
ระเบิดมีระเบิดอีกไหมมีระเบิดอีกเปล่ามีระเบิดอีกไหม
หมดแล้ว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 โอ้ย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 
กูวิ่งไม่ออกกูวิ่งไม่ออกเอาไปไหนกันหมดแล้วพี่ว่าน เฮีย
เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ว่านช่วยด้วยกูวิ่งไม่ออก โอ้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 กูแตก เอือ เฉย
หวัดดีหวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน
เออมันต้องไอ้นี่เว้ยเออ
โลกข้างนอกมันโหดหลายใช่ปะล่ะไอ้เหี้ยเกลียดไปตัดวางยากูไอ้เหี้ย
ไอ้เกตมันต้องอะไรวะตอน ตอนมันระเบิดล้มอ่ะหรือว่ามันเวลามันสะดุดล้มอ่ะมึงต้องช่วยกันจับยกเว้ยเพราะว่าแรงเรายังไม่พออ่ะถ้าแรงเราพอคือจับคนเดียวได้
ไอ้เหี้ยคือเว้ยไอ้ตัวเหี้ยนั่นน่ะวิ่งตามไปเกียรติพอไอ้เกียรติวิ่งรอดพ้นแล้วกูก็เข้าไปหลบไปห้องได้ปะไม่หักเข้าหากูเลย
อ๋อมันได้เสีย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่วานพี่วานพี่
กูดิ
สู้สู้
เอ้ย
พี่วานสู้สู้ พี่วานช่วยผมด้วย ไอ้เหี้ยแล้วแล้วมึงดู
ไอ้ไอ้ระบบนี้สุดยอดเลยวะ
มึงดูเลือด มึงดูเลือดพี่ว่านดิมึงดูเลือดพี่ว่านดิ
เออ
แม่งเหลือขีดเดียว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูโดนซอยแบบไอ้เหี้ยเลือดร้อยหนึ่งอะซอยหลังกูแหกเลยไอ้สัสไอ้เหี้ยแม่งวิ่งผ่านไปว่านมาได้ไงวะ
แล้วรถแม่งอยู่รถแม่งอยู่ตรงนู้นอะ
ประมาณสาม ประมาณประมาณสามเทโอมของมึงกูนั่งดูอยู่ประมาณสามเทล่วงเลย
ใช่ เอ๊ะถ้า
อยู่ตรงนี้อะไร
ถ้าไปเอารถมามันจะได้แบบวะ
มันเก็บรถแล้วมันเก็บรถแล้ว
ได้อยู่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 
เอ้ย
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
หมื่นห้า หมื่นห้ากูใส่ไว้เยอะกูใส่ไว้เยอะ เดินเลยพี่วิ่งเลย เออเหมือนรู้ว่ากูพูดอะไรเฮ้ยกลับเข้าหัวกลับเข้าหัว เฮ้ยทำไมกลับเข้าหัวไม่ได้แล้ววะ พี่วาน พี่วาน
ตื่นมาช่วยกูเดี๋ยวนี้ไอ้พวกเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
พี่วาน
แม่งแต่ละตัวเนาะ
<laughs>
มึงบอกกูเดี๋ยวนี้เลยทำไมระเบิดที่อะไรมันใช้ได้ไม่ได้ผล
ใช้ได้แต่มันต้องทุบ
มันต้องมันใช้ได้แต่ว่ามันมันยังแรงไม่พอพี่มันต้องแบบต้องช่วยกันทุบทีหนึ่งเว้ยเออ
อ๋อ
เฮ้ยไอ
ไ
อ๋อคือมัน
ถุง
อ้เฮียนี่
ถุงเงินไอ้ต้องเอาไว้ไหนเนี่ย
ยัดในนั้นน่ะ
เอาเอาไปขายต่อไปขายต่อ
ยัดยัดในนั้นเลยยัดในนั้นเลยต่อ
อย่าไว้ไว้ในนั้นนะไว้ในนั้นนะไม่อย่าเอาออกอย่าเอาออก
มึงจะไปไหน
อย่าเอาออก
เอากูขอโทษ
เอาห้าร้อยแล้ว
โอ้ยตังค์หล่นเลยยกขึ้นมายกขึ้นมา
หูน้อง
มามามา
กูไม่รู้กูไม่รู้
เออหูน้องอุ้ย
หูน้อง
อุ้ย
ไหนอะแล้วมันจะไปขายฝั่งไหนอะเพื่อน
เอาละ เราต้องไปหาเราไปหาห้องกดแท็บมันจะมีห้องที่แบบเรายังไม่รู้เอาละ save stamina นะครับ
โอ้โห เชี่ย ไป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 เฮ้ยถ้าเราเอารถขวางไว้มันจะวิ่งตามเราได้ปะ
มันจะฟันของ
โอ้ไม่ฟันของเฮ้ยกูไม่ไปทางซ้ายนะ
แนะนำนะครับไอ้เฮียนี่ไม่ไม่ได้ฉลาดมากถ้าไม่ไหววิ่งหลบใต้โต๊ะแต่มันก็ฟันได้นะถ้ามันเห็นเฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยของใหม่อ่ะไม่เอาไม่เอา
เออของใหม่เยอะนะแล้วข้างในมันมีอะไรให้เก็บอ่ะ
แบบ จะเป็นยังไงอ่ะ
ไม่มี
รู้อ่ะ
อุ้ยรู้แล้วเราล่อมันมาแล้วเราก็กระโดดเข้าไปเว้ยแล้วมันก็จะโดน
ตามมึงโดดเข้าไปดิ
เอาดิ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 
อ่ะเดี๋ยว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 กูจัดการเดี๋ยวกูโชว์พี่อ่ะเซียนเกมอุ้ยอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะใครทำอะไร
ไอ้เฟิร์สมันทำ
กองแกงเฮียอะไร
ไม่มันมันกินข้าวอยู่เฟิร์สมันกินข้าวอยู่ด้วยพี่
อ๋อไอ้
เฮ้ยไรโอมอ่ะ
เอาอย่างเงี้ยไอ้เชี่ยวอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นรถรถเข็นไม่ได้อยู่ที่เราใช่ไหม
เอารถเข็นรถเข็นอยู่นี่
ก็ก็แย่แล้วไอ้เหี้ยโอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวเอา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 หลบก่อนแล้วกัน
ไปไปเดินหาไปเดินหา
ไม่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 เอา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 หลบก่อนไหมเดี๋ยวมันฟันรถไงพี่
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราให้ให้มันฟันรถดีกว่าชีวิตเอาชีวิตเราไอ้เหี้ย
ไม่เราเราไม่ล่อเข้าเลเซอร์อะพี่
โอเค ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้ไงเดี๋ยวเอาไปด้วยเพราะเราจะไปหาที่ออก
คือยังหาตัวมันไม่เจอไว้ประเด็นอ่ะ
ตามไอ้โอมไป
เอ๊
อุ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยแม่
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงไปไหนกัน
อยู่นี่อยู่นี่เข้าไปในบ้านนะนะอุ้ยตั้งแคมป์บ้านตั้งแคมป์
ไอไอเฟิร์สมึงทำไรเงินรถมึงอย่าโดดเข้าดี
เฮ้ยเขาทำอะไร
โดนชนก็ไม่ได้ด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ย
เงินรถ
ตั้งแคมป์ได้นี่หว่ามาพวกเราเรามาชุบ
เออ
ขอรถหน่อยจ้า
เนี่ยไอ้เหี้ย
จะเบดีสักนี่ไงห้องอยู่เนี่ย
นี่ไงนี่ไงอีกห้องนึงอยู่นี่เดี๋ยวเข็นรถมาให้เดี๋ยวเข็นรถมาให้
เออนี่ ตายบอกว่ายี่ชิวๆมาอ่าแล้วเดี๋ยวเราส่งเสร็จเราก็ต้องกลับไปที่รถนะ
โอเคถ้าถ้าเรากลับไปที่รถไม่ได้ก็คือ
ตาตัวตัวเอ้ยหูอะไรเนี่ยหู
โอเค
เอากลับไปที่รถเลยกลับไปที่รถเลย
โอเค
เอาละจะมีใครมาดักหรือว่า
เฮ้ย เฮ้ย
ไปโล่ง
พี่ว่าน
ฮะ
เหลือผมกับพี่ปะ
เอ้าแล้วพวกเชี่ยนั่นน่ะ
พวกมึงพวกมึงหายไปไหนอะ
มันอยู่ไหนกันนะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอะ
กลับบ้านดิน้องกดแท็บดูกดแท็บดู
ไอ้เฟิร์นวิ่งมาดิมึงมานี่
แล้วใครยังอยู่ตรงนู้นอยู่อะมีปะ
ไอโอมเหรอ
ไม่รู้ดิไอโอมันหายไปไหน อุ้ยโนมมาวิ่ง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 เราจะไม่สู้
วิ่งวิ่ง โอเควิ่ง วิ่งแล้ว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 
มาจะมาทุบจะมาทุบเราวิ่งเราวิ่ง
เอ้ยเขารอดมาว่ะ
สวัสดีมึงดึงกูไปดิ
ไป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 อย่าทำอะไรเพื่อนกูอย่าทำอะไรเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกูอะกูมีเลือดหนึ่งแต่กูสู้ไงสรุปไปโอมมันอยู่ไหนมันกลับมาก่อนนะ
มันอยู่นี่ใช่มันถึงก่อนหนึ่งครับพี่
ไอ้เหี้ย
ก็บอกแล้วเซนไอ้น้อง
ไอ้ไม่เดี๋ยวคือพอพอพอชุบกันพวกมึงเลือดเท่าไหร่
หนึ่งครับ
แต่ว่ากลับมาที่รถแล้วเลือดห้าสิบ
อ่าใช่ใช่เอ้ยอันนี้โอ้โหไม่มืออาชีพนะครับต้องดูแลหลังให้เพื่อนด้วยนะเข้าใจหรือเปล่าฮะ
อ๋อ ตัวใครตัวมันเดียวพี่
ไอ้ ไอ้เหี้ยมันจะได้ไม่ต้องมาซีเลือดหนึ่งทุกรอบไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเวลา
อุ้ยเก้า
ไม่เออแต่เฮ้ยโหดาบว่ะดาบฟันได้ปะ
เอาละเอาละเอาละ
ได้ได้ได้
โอ้ยเยี่ยม
แต่
ถ้าใช้ดาบ
ไม่ไหว
มึงระวังฟันโดนตัวเองนะกูบอกเลย
ฟันได้ เออระวังโดนหัวตัวเองแค่นั้นพอ
มึงเหวี่ยงไม่ดีจะโดนตัวเองนะ
อ่ะ
เอาเดี๋ยวระดับเท่าไหร่สิบเก้าเลยเอากระทะมาแล้วกระทะ
เดี๋ยวระเบิด
เฮียนะฮะเขาใครอ่ะ
เอาเออเอาทอดไก่มันกินเราต้องที่นี่จิตใจเดทเฮดแบตเตอรี่อัพเกรดคืออะไรวะ
กูอยากได้ปืนนะเพื่อน
ไม่มีอ่ะตอนนี้มันยังไม่มีอ่ะต้องรอก่อนเดี๋ยวมันก็มี
เพื่อนกูขอกูขอปืนได้ไหม
เอ้ยปืนอันนี้ปืนยาสลบเฟิร์ส
อ่าปืนเกมนี้ไม่ได้ใช้ง่ายนะเพื่อนกูบอกก่อน
อันนี้อันนี้ปืนยาสลบอ่ะดิ
อ่า
ปืนเกมนี้ใช้ไม่ง่ายเพื่อน
แล้วดาบอ่ะ
อ่าอ่ะมึงลองมึงลองมาถือดูมึงลองมาถือดูอ่ะมึงลองมึงลองลองเหวี่ยงพยายามจะฟันกูอ่าแล้วมึงคิดดูว่าตอนที่มึงกำลังลกๆเนี่ย
เอ่อ
อ่าแล้วโอ้ยโอ้ย อ่าเดี๋ยวกูซ้อมให้
อ่าอ่าเก่งนะอ้าวเก่ง
อ๋อ
อ่ามึงแทงกูได้อ่ามึงแทงกูได้อ่ามึงแทงกูให้โดนแทงกูให้โดนอ่า
นะเก่งสัตว์เก่งนะ
เอ็กคาลิเบอร์เอ็กคาลิเบอร์
แทงกูให้โดนแทงกูให้โดนอ่าแทงกูให้โดน
เอ็กคาลิเบอร์
อ่าแทงกูให้โดนแทงกูให้โดนแทงกูให้โดน
เอ็กคาลิเบอร์
อันนี้
เออ
เอ็กคาลิเบอร์
ไอ้เหี้ย
โอเค
อันนี้อันนี้มึงซื้ออะไรมาแล้ว
อ่ะ เอาไปใส่อะไรแล้วอ่ะ
อะไรกูเอา stamina upgrade มาไง
โอเคเหลือหมื่นหกแล้วมึงซื้อดาบไม่ได้แล้วเฟิร์ส
อ่าเฟิร์สจะเอาอ่ะเฟิร์สเอาเอาเอามา
ไม่
ไม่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 ก็แล้วแต่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูแค่อยากรู้ว่าอยากจะทำอะไร
อะไรเฟสเฟสบริดจ์อุ้ย
กูอยากได้เลือดมากกว่าซื้อ
อะไรอ่ะอุ้ยเอาไว้
ซื้ออันหนึ่งอ่ะ
เป็นสะพาน
เฮียโคตรเท่เลย
เยเค นี่ระหว่างที่เราไม่อยู่มานานนี่มันไอ้เชี่ยนี่แม่ง
อืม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 
<laughs>
อืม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 
ไอ้เอ้ย ไม่ไม่ก็อัปเกรดอะจะใช้ไหม
อืม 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 อืม
ยา
อืมอืม
ต้องการยา
อืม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 ไม่โดนหรอกนิ่งๆดินิ่งๆดิ
เก่งนะเก่งนะเก่งนะฮะเก่งนะเก่งนะไอ้
นิ่งๆดีเฮ้ยเฮ้ยปืนกู
เก่งนะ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 ไอ้สัตว์เก่งนะ
เออ
เปรี้ยว
มึงอย่าทำเป็นไอ้พวกแก๊งคอเย็นที่ที่ตีแบบตีอย่างเดียวเลยไม่ได้เล่นกันเลย
ครับว่าไงครับ
ก็นั่นน่ะก็นั่นน่ะดิก็นั่นน่ะดิก็นั่นน่ะดิ
ยี่ห้า เฮ้ยกูคุยกับแฟนกูอยู
ก็นั่นน่ะดิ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 
่ ปะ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 
อ่ะเอาจะเอาอะไรอีก
เอาเอาเอา stamina upgrade มา
ตายหายหมดนี้แหละ
เอาอะไรมาอีกเอาอัปเกรดอะไรมาอีกไหมระบงระเบิดพวกมึงกูว่าตังค์มันก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้น
เออระเบิดอันนั้นอะระเบิดมันใช้ยากเว้ยไอ้ระเบิดลูกเกี้ยงอะมันใช้ยาก
ใช้หมดเลยก็ได้ อืมเอาอัพเอาอัพไอ้
ไม่ก็
อ้าว
นี่มาดีกว่า
อ้าว
เอาอะไร
ไอ้เหี้ยเลือดเลือดที่เพิ่งได้มาไปแล้ว
ไม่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 มันไม่นับไม่นับตายตายตรงนี้ไม่นับ
ไอ อ๋อกู
เฮ้ยไม่ต้องชุบแม่งไอ้เหี้ยปล่อยแม่งเอาเอา เด็กขยะไอ้เหี้ย
<laughs> เออ
เฮ้ยเฮ้ยมาดิดิ
เอาแค่นี้นะ
เอาเอา
มาเนี่ยเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะไอ้เฟิร์สมาเนี่ยมาเนี่ยอ่ะ
เอากูไปด้วย
อ่ะอืม อ่ะอืมอืมอ่ะอ่ะอืมอ่ะอ่ะ
นะ
ไปยังไปยังพอแล้วพอแล้ว
อ่ะอ่ะ
พอแล้ว ไอ้เหี้ยคนตายพูดไม่ได้ด้วยต้องกดปุ่มอ่ะพี่
รอนี่นะเฟิร์ส